ซัมซุงนะคะ เป็นแพ็กเกจที่ปกติราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าพิเศษเลยค่ะ ตอนนี้เพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปสอบถามได้เลยค่ะ ที่บูธของ True Move H นะคะ วันนี้มาทั้งทีจะร้องเพลงเดียวก็ยังไงอยู่ มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากทุกๆคนนะคะ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโบเองค่ะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ แต่ ลองตั้งใจฟังดีๆนะคะ คาดว่าคนโสดทั้งหลายน่าจะโดนใจค่ะ รอตรงนี้อย่างเดียวดายค่ะ ถ้าถูกใจ อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะคะ
ได้แต่มองดวงดาวที่แสนไกล ด้วยหัวใจที่มีปัญหา เบื่อกับการรอคอยที่ไม่รู้สักทีว่าคนคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ อยากจะมีสักคนอยู่ข้างกัน ในเวลาที่มันเลวร้าย ที่จะพาความอ่อนล้าเดียวดายให้สลายไปหมดสักที แต่เวลาจะจนหัวใจของคนเริ่มอ่อนล้า หรือต้องทนกับความเหวว้าตลอดชีวิต เหนื่อยกับการหายใจหมดความเดียวดายตลอดมา ขอลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆที่ข้างหู
เขาก็ให้ออกมาได้แต่ว่าแบบเขาให้อยู่
ให้ ที
ให้อยู่ถ่าย
ว่าฉัน
ถ่ายรูปรวม มีถ่ายรูปรวมป่ะ
อย่างเดียวดา
ให้ลูกนั่ง
ย กับชีวิตที่มันสุด
หิวป่ะ
วนมองและมองในบางเวลา อยากจะมีใครให้มองตาเวลารู้สึกไม่ดีที่จะคอยดูแลให้หัวใจ ที่มันว่างเปล่าไปอย่างนี้ เข้ามาเติมชีวิตให้พอดีก็ไม่กลัวว่าอยู่คนใด
คนที่เป็นพิธีกรเราคุยกับหนูด้วย ถามว่าหมายเลขที่เท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวนะ
ข้างบนถ้าสนใจลงมาชมบูธข้างล่างได้ทุกบูธเลยนะคะ หรืออยากจะมาชมสาวงามที่อยู่หลังเวทีก็ได้นะ
นานเสียจนหัวใจของคนเริ่มอ่อนล้า หรือต้องทนกับความเวว้าตลอดชีวิต เหนื่อยกับการหายใจบนความเดียวดายตลอดมา ขอตัวลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆที่ข้างหูให้คนคนนั้นได้รู้ที ว่าฉันยังรอตรงนี้ เหนื่อยกับการหายใจบนความเดียวดายตลอดมา ขอว่าลมช่วยพาคนรักสักคนให้ฉันที กระซิบเบาๆที่ข้างหูให้คนคนนั้นได้รู้ที ว่าฉันยังรอตรงนี้ ยังอ้างว้าง ยังอ้างว้าง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าชอบเพลงนี้นะคะ โหลดได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ ขอฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าเพลงช้า ตอนนี้ก็ อยากให้บรรยากาศคึกคักขึ้นมาอีกนิดนึง